เกิดเหตุแฟลตดินแดงแฟลตเก่าแก่ของความเป็นกรุงเทพมหานครถล่มลงทับเสาไฟฟ้า7ต้นรถยนต์ชาวบ้านพังเสียหายไป9คันขณะรื้อถอนเพื่อที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในอาคารของแฟลตดินแดงดังกล่าวเวลา 15:40 น.ของวันที่ 2 เมษายน 2562 ผู้สื่อข่าวก็รายงานเกิดเหตุอาคารแฟลตดินแดง 18 จนถึง 20 ซึ่งเป็นพื้นที่ของทางการเคหะแห่งชาติที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนเพื่อที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ได้เกิดถล่มลงมาซึ่งตัวอาคารบางส่วนได้ไปพาดทับดึงสายไฟฉุดดึงเอาเสาไฟฟ้า7ต้น ลงไปทับรถยนต์ชาวบ้าน9คันมีรถกระบะ2คันรถยนต์แท็กซี่ของชาวบ้านอีก7คันที่จอดอยู่ในบริเวณดังกล่าวได้รับความเสียหายขณะรายงานข่าวบอกเจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะตรวจสอบรายละเอียดความเสียหายอื่นๆเพิ่มเติม
ซึ่งตอนนั้นมาตรการของเราก็คือหลังจากที่เขตมาสำรวจแล้วเนี่ยมาตรการของเราคือเราทำอาคารกำแพงสูง 6 เมตรนะครับรอบอาคารที่รื้อถอนทั้งหมดนะครับแล้วก็ฉีดฝุ่นตลอดเวลาผมลงพื้นที่มาดูหลายรอบแล้วก็ลดการร้องเรียนของชาวบ้านไม่มีร้องเรียนเรื่องนี้แล้วครับครั้งนี้ผมเดาว่าคงจะเป็นการทรุดตัวของอาคารซึ่งอาคารมันเก่านะที่บอกว่ามันอยู่ในรุ่นแรกอาคารประมาณ50 กว่าปีแล้วนะฮะพอทรุดตัวเนี่ยบางส่วนมันก็มาโดนเสาไฟฟ้าก็ดึงรั้งให้เสาไฟฟ้าเนี่ยมันล้มลงแล้วไปโดนรถก็โชคดีว่ามีรถเสียหายประมาณสัก5 คันนะฮะแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ที่แต่กลายเป็นว่ามีการรื้อถอนเกิดขึ้นเอาตรงนี้ค่ะเบื้องต้นก็คือว่าผู้รับเหมาฝ่าฝืนหรือว่าการเคหะรับทราบอยู่แล้วแล้วละหลวงหรือว่ายังไง
คือถ้าเรียนว่าผู้ การเคหะหลานหลวงคงไม่ใช่ครับเพราะว่าเราคุยกับเขตตลอดเวลานะครับแล้วก็มีการคุยความคืบหน้าตลอดว่าโครงการเนี่ยถึง ดำเนินมาตรการอะไรไปแล้วแล้วตอนนี้จะเริ่มทำอะไรแล้วคิดว่าคงไม่น่าจะใช่ประเด็น
อย่างนี้ก็น่าจะเป็นทางผู้รับเหมาที่น่าจะฝ่าฝืน
เดี๋ยวคงจะขอคุยดูก่อนนะครับ
มีชาวบ้านบางคนบอกว่ามีการเปลี่ยนมือผู้รับเหมาเข้ามารื้อถอนด้วยนี่จริงไหมคะ
คงไม่ใช่ครับเพราะว่าผู้รับเหมาก็มีรายเดียวเขาไม่ได้ซ้ำต่อนะที่เห็นนะฮะ
คือบริษัทขอนแก่นอะไร ไม่มี
แก่น
ทุบตรงนี้ด้วยวันนี้ก็ทุบตรงนี้ ตรงนี้เสร็จแล้วก็ทุบฝั่งโน้น ตัวนี้ก็มายัดไอ้ตัวนี้ออกยัดเฉยๆยัดที่มันพังมาแล้วล่ะ มันตัวนี้มันไม่อันตรายละคือมันลงมาได้ 90% ละแต่ฝั่งโน้นอ่ะมันเหลือตึก ยันชั้น4เลยอ่ะ แต่มันเหลืออยู่แค่ตรงเนี้ยนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวแค่มุมเดียวใช่ไหมครับ
ถามนายกหน่อยไปทำไมเชียงใหม่เนี่ยฝุ่นที่นี่เยอะแยะ นะไปทำไม
80ผู้ป่วยก็มีพี่ก็เข้าบ้าน
ผู้สื่อข่าวออกก่อนนะครับตรงนี้เอาเหลือต้นเดียวนะ
ไม่เป็นไรเราผู้สื่อข่าว
ไปเลยไม่ตายไปเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าพี่รับสภาพ
แป๊บนึง
เดี๋ยวท่านจะเดินสำรวจแบบ
เดี๋ยวไปเดิน
ไปได้หรือไม่อันตรายเหรอ
ตัดไฟเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวด้านในนะ
มันคงไม่ ไปเดินได้เนี่ย
เอารอตรงนี้แป๊บนะครับ นะครับ
ว่าท่านครับท่านครับ
เดี๋ยวให้มาครับเดี๋ยวให้มา เดี๋ยวเข้าไปเยอะเดี๋ยวอันตรายครับขออนุญาตครับ
นะฮะเราจะเห็นว่า